Yeah. Though they might go right into
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ nsp Review นะครับ ครั้งนี้ผมมาพร้อมกับกล่องนี้เลยครับ กล่องคู่หนูปะทะนก Rattrap ปะทะ Terrorsaur นะครับ เป็นของ TakaraTomy จัดกล่องมาคู่กันแบบนี้เป็น BWVS05 อันนี้ตามนี้เลยนะครับ หน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้นะ สีเทาๆหน้าก็จะเป็นรูปหนูปะทะรูปนกแบบนี้เป็นร่าง Beast Mode นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นนี่ เป็นรูปร่างหุ่นปะทะกัน 2 ตัวระหว่าง Rattrap กับ Terrorsaur นะครับ เอาละเรามาดูกล่องที่เป็นแบบสไลด์แบบนี้นะ สไลด์ออกมาอย่างนี้ แบบนี้ครับผมนี่ด้านในกล่องก็จะเป็นแบบนี้ สีน้ำตาลแบบนี้มีตราสัญลักษณ์ Beast Wars เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ นี่มีตาให้ดูนี่ Beast Wars นะครับนี่เราพอเปิดกล่องขึ้นมาแบบนี้นี่ แบบนี้ก็จะเป็นเหมือนก่อนแพ็คแล้วแพ็คที่แล้วมานะครับ ก็จะเป็นสายคาดที่เป็น สไตล์แบบสมัยก่อนที่ ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ สมัยเก่าเป็นแบบลายเส้นเป็นอะไรเงี้ยให้ดูนะครับนี่แล้วก็สามารถดึงออกมาได้แบบนี้ นี่พับกล่องไปก่อนดึงมาได้เสร็จปุ๊บนี่กลางมานี่ก็เป็น ร่างหุ่นกับร่าง Beast Mode ทั้งคู่เลยแบบนี้ นี่นะ นี่ก็วิธีการแปลงร่างจาก หุ่นเป็นหนู นี่จากนกเป็นจากหุ่นเป็นนกอย่างนี้ นี่นะครับ อันนี้คือสายคาด ตัวกล่องข้างในก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่อยู่ในรางพลาสติกแบบนี้ล็อกไว้นี่นะครับ มีทั้งหนูทั้งนก นี่แล้วแท็บตัวมันเล็กจริงๆนะโอเค เดี๋ยวเราไปแกะดูกันดีกว่านะครับ และนี่ก็คือของทั้งหมดที่อยู่ในกล่องของเจ้า Beast Wars VS05 นะครับ Rattrap VS Terrorsaur นะครับผมในคลิปนี้ผมจะพูดถึง Rattrap ก่อนนะครับรีวิวตัวนี้ก่อนนะคลิปจะได้ไม่ยาวกันไปส่วน Terrorsaur ที่ผมจะเอาไว้ครั้งหน้านะครับผมต้องขออนุญาตเก็บ Terrorsaur ไปก่อนนะครับ นะนี่เก็บไปก่อนแบบนี้ แล้วเรามาดู Rattrap กันนี่ครับผม ของในกล่องนี่มีประมาณนี้จะมีเป็นนี่ครับเป็นการ์ดสะสม ตัวนี้เป็นสีเทาสีดำขาวดำแบบนี้นี่อย่างนี้ เห็นไหมแบบนี้นี่ครับผม ด้านหลังก็จะเป็นนี่มี ประวัติเล็กน้อย แล้วก็มีค่าพลังมาให้ดูนี่เป็นภาษาญี่ปุ่นหมดนะนี่แล้วก็มีหน้า ตอนที่เป็นภาพในการ์ตูนนะตัวนี้นะครับ นี่ภาพลายเส้นตัวนี้จะเป็นแบบย้อนยุคหน่อยนะครับ นี่เป็นการ์ดแล้วก็เป็นนี่ใบแปลงร่างอันนี้ พับมาค่อนข้างใหญ่นะเป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนนะครับเป็นของ TakaraTomy นี่แบบนี้ นี่แบบนี้ด้านหน้าก็จะเป็น ของ Rattrap นี่แบบนี้นะครับ วิธีการแปลงร่างจาก ร่างหนูเป็นร่างหุ่นยนต์นี่ อ่านดูครั้งแรกนี่ผมก็จะงงหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ เนี่ย ภาพเพิ่มอะไรเงี้ยมันชัดก็จริงแต่ว่าบางทีเราดูแล้วมันงงมันต้องแบบปรับอะไรยังไงนี่ด้านหน้าก็จะเป็น ของ Rattrap นะครับด้านหลังก็จะเป็นของ Terrorsaur นะเดี๋ยวเรามาดูกันคลิปหน้าอันนี้ใบแปลงละเก็บไปก่อน นี่ส่วนตัว Rattrap นะครับนี่เป็น Core Class นะ อาวุธที่มาให้ก็เป็นปืนนี่เป็นปืนสีออก น้ำตาลนะน่าเป็นสีกากีกากีหน่อยนี่ จะดูแบบนี้นี่นะครับ นี่ด้านทั้งสองด้านเป็นอย่างนี้นะด้านล่างจะเป็นแบบนี้ รายละเอียดให้มาค่อนข้างดีเลยนี่ทำมา สวยนะครับปืนเล็กๆหน่อยหนึ่งนะ แล้วก็ตัว Rattrap นะครับตัวนี้เป็น Core Class นะครับที่เขา เอาตัว Kingdom มาปรับสีใหม่นะครับ ส่วนสูงของเจ้า Rattrap ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ มาดูจากตรงนี้ตัวประมาณ9เซนประมาณ9เซนได้นะครับที่เห็นดูในกล้องหงายหลังไปซะละ นะครับประมาณ9เซนนะตัวนี้ นี่นะเรามาดูรายละเอียดของเจ้า Rattrap กันก่อนดูตรงหน้านะครับ ตรงส่วนหน้าใบหน้านี่เห็นไหม มันจะออกเป็น สีทองทองนะลักสีเหมือนกับในการ์ตูนเลยตัวของทาคาระนี่เขาจะแก้สีจาก Kingdom มาให้เป็นเหมือนในการ์ตูนมากที่สุดนะครับ นี่ตรงหัวนี่ก็จะเป็นสีเงินเงินนะนี่สีเงินเป็นหัวตรงหัวหนูเนี่ย ตรงเนี้ยลาตาเป็นสีแดงนะครับ นี่นะแล้วดูตรงปากสีทาแดงทาสีแดงๆมาให้นี่แถมมี เนี่ยทาสีฟันเหรียญมาให้ด้วยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสีแบบเงินเงินสองซี่ข้างในนี่ครับ นี่ตรงหน้าอกก็จะเป็นหน้าเป็นหัวหนูนะ ตัวนี้นะ แล้วตรงแขนนะครับนี่เห็นไหมเป็นสีทองออกพลาสติกทองทองนะทองอมส้มนะตัวเนี้ย มีรายละเอียดมีตาแม็กซิมอลมาให้ที่แขนเลยเห็นไหม นี่อันเล็กๆยังทำให้ได้นะสุดยอดมากจริงๆส่วนตรงที่เป็นข้อมือเป็นบอลจอยเนี่ยเป็นสีออกทองแดงทองแดงนะไม่ใช่สีเดียวกับพลาสติกนะครับเป็นทำสีมาให้นะตัวเนี้ย เนี่ยทำสีมาให้ นะครับตรงขาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตรงส่วนที่เป็นจุดอะไรนะจุดหมุน ตรงเอวเนี่ยเห็นไหมเป็นสีทองแดงเหมือนกับตรงข้อมือนี้นะครับผม แล้วก็เป็นพลาสติกสีออกทองอมส้มนะแล้วก็เป็นสีกากีนี่สีน้ำตาลกากีนี่แล้วก็เท้าทำสีมาให้แบบโอ้โหสีเนื้อสีอะไรอย่างเหมือนนะสี เหมือนในการ์ตูนเลยจากสีตรงนี้นะครับด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้มีหางเก็บไปตรงนี้ นี่นะครับ แบบนี้ นี่ส่วนจุดขยับนะ ตรงหัวนะครับเนี่ยเป็นแบบหันซ้ายหันขวาได้อย่างเดียวนะเงยขึ้นเงยลงไม่ได้นะครับผมหมุนได้อย่างเดียวนะ แบบนี้ตรงแขนนะครับตัวเนี้ยตัว ข้อต่อมันไม่เหมือนปกตินะครับปกติเนี่ยข้อต่อเนี่ยตรงหัวไหล่จะต่อลำตัวเนาะแต่ตัวเนี้ย ตัวข้อต่อเนี่ยมันติดอยู่กับตัวที่เป็นปีกเรียกปีกไหมตรงที่มันกางออกมาเนี่ยเห็นไหมมันกางมาอย่างนี้ เนี่ยมันกางออกมามันจะติดตรงนี้นะมันไม่ให้ติดกับลำตัวนะครับเป็นบอลจอยนะครับสามารถยกขึ้นได้ครับผมยกขึ้นได้ได้แค่นี้นะมันติดด้านหลังนี้ยกขึ้นได้แค่นี้มันติดด้านหลังนะครับขึ้นได้แค่นี้ นะฮะแล้วก็พับลงอย่างนี้ยก ด้านข้างได้อย่างนี้ถ้ายกข้างๆนี้ได้สุดแบบนี้นะครับแล้วถ้าเกิดใครอยากทำยกแขนแบบนี้ก็ต้องปรับนี้หน่อยอย่างนี้ จะยกได้นะ นี่นะครับตรง ต้นแขนหมุนไม่ได้นะครับ ตรงข้อต่อตรงนี้เป็นบอลจอยนะสามารถงอได้ ข้อศอกเนี่ยงอได้หมุนได้รอบครับผมนี่นะ ตรงข้อมือหมุนไม่ได้นะหมุนไม่ได้นะ ทำสีมาให้ตรงนี้เหมือนกับเป็นข้อต่อจะหมุนได้แต่หมุนไม่ได้นะครับหมุนไม่ได้นะอย่าไปฝืนนะเดี๋ยวหักนะครับ นี่นะตรงแขนก็จะประมาณนี้ตรงเอวนะครับหมุนไม่ได้นะไม่มีจุดขยับตรงเอวนะหมุนไม่ได้ครับ ตรงส่วน ขานะครับยกเตะได้อย่างนี้ ครับผมด้านหลังก็ได้อย่างนี้ประมาณนี้นะครับแล้วก็สามารถบิด งอได้นิดหน่อยนะครับกางได้นิดหน่อยนะครับตรงต้นขาไม่สามารถหมุนได้นะ มันเป็นบอลจอยนี่เป็นบอลจอยตรงนี้นะ ครับส่วนตรงหัวเข่านะครับมันจะเป็นเหมือนกับ2จังหวะ เห็นนะงอได้แบบนี้ งอได้แบบนี้ นะครับ เตะได้แบบนี้แล้วก็ส่วนนี้ก็สามารถพับงอได้แบบนี้เหมือนกัน นะครับ เป็นบอลจอยสามารถหมุนได้รอบนะครับข้างล่างก็เป็นบอลจอยเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะมีล็อกของมันอยู่เห็นไหมมันจะเป็น ตัวสี่เหลี่ยมล็อกไว้ตรงนี้ ไม่ให้ขยับเวลา ประกบแล้วเนี่ย นะแล้วก็ตรงข้อเท้าเป็นบอลจอยนะครับสามารถขยับได้หมุนได้ ขยับได้ครับแบบนี้ ขยับได้หมด แบบนี้นะครับนี่แหละคือจุดขยับของเจ้า Rattrap ของภาค ตัว Beast Wars VS นั่นเองนะครับจริงๆมันก็คือตัว Kingdom นั่นแหละเอามาแปลงสีใหม่ สวยขึ้นกว่าเดิม ส่วนอาวุธนะครับตัวนี้มันจะเป็น port 3 มิลลิเมตรนะครับนี่มันสามารถถือ ใส่มืออย่างนี้ได้ นะครับ ถือแบบนี้ได้นะครับนี่เป็น port 3 มิลลิเมตรนะ เนี่ยแล้วจะตรงเดือยตรงเนี้ยเห็นไหมที่เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยเวลาแปลงร่างเป็นร่างหนูแล้วเนี่ยมันสามารถเอาไปติดตั้งได้เหมือนกันนะครับเนี่ยเห็นไหมด้านนี้ก็สามารถติดได้เหมือนกันอันนี้เอาไปติดได้เดี๋ยวพอตอนแปลงร่างหนูติดให้ดูนะ เอาละครับถึงเวลาจับเจ้า Rattrap แปลงร่างเป็นหนูน้อยกันแล้วครับมากันเลย อันดับแรกนะครับเราก็ต้องหมุนหัวไปข้างหลังก่อนนะนี่ตรงนี้นะครับมันจะหมุนยากนิดนึงนะครับมันจะค่อนข้างเฝืดนะถ้าเกิดมันแข็งมากอ่ะอย่าพยายามไปหมุนมันนะครับต้องค่อยๆนะครับเดี๋ยวมันจะหักเอาได้นะครับตัวมันเล็ก อันดับต่อไปนะครับนี่เราต้องกางแผงหลังมันออกมาก่อน นี่นะเราดึงออกมาได้มันดึงออกมาได้นะนี่อย่างนี้มันจะเป็น สองมันจะมีตัวบรรพับ2จังหวะนี่เห็นไหมนี่สามารถดึงออกมาได้บรรพับแบบนี้ ดึงมาเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ ตรงแขนนะครับนี่ตรงแขนตรงนี้ เราก็ พับหมุนขึ้นไปหมุนขึ้นไปอย่างนี้นะครับ อีกด้านก็หมุนขึ้นไปเหมือนกันนะครับ หมุนขึ้นไปอย่างนี้ก่อนนะเสร็จแล้วปุ๊บ แล้วเราก็ตรงหางนะครับเราก็กางออกมา กางหางออกมานะครับ เดี๋ยวนะมันจะไปตรงนี้มันจะเกี่ยวกันไว้อยู่เราก็ต้อง ดึงออกมาแบบนี้นี่เห็นไหมเสร็จแล้วก็กางหางมันออกมาอย่างนี้แบบนี้ครับ นี่แล้วก็ดันมันขึ้นไปก่อนนะอย่าเพิ่ง อะไรนะเสร็จแล้วเราก็เอาหัวหนูครับผมเราปรับขึ้นมาจะเป็นเฟืองใช่ไหมเห็นไหมมันจะมีหยักตรงนี้นี่ แล้วก็มันจะกึกๆหน่อยนะปึ๊บหมุนเข้าไป แล้วก็ปรับหัวขึ้นไปอย่างนี้แล้วก็ ดันลงมาแบบนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วมันจะเป็นชี้ๆอย่างนี้นะไม่เป็นไรนะครับเสร็จแล้วเราก็ ดันตรงเนี่ยตรงมือเนี่ยตรงนี้มันจะเป็น จังหวะเป็นอะไรนะเป็นตัวบานพับเข้ามาอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ แล้วก็พับตรงแขนตรงนี้อีกทีนึงเนี่ยมันเป็นบอลจอยพับลงมาอีกทีนึงให้มันใส่เข้าไปตรงเขี้ยวตรงนี้ได้นี่ตรงนี้ เป็นสลักตรงนี้ใส่เข้าไปตรง นี้ตรงหัวไหล่นะใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บ นี่อีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันครับผมดันออกมาอย่างนี้ดันออกมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็หักตรงนี้ออกมาแบบนี้ ให้ตัวรูตรงนี้เนี่ยเห็นไหมเข้าไปตรงเดือยตรงนี้ ใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บ เสร็จแล้วก็ เราก็ต้องเนี่ยครับพับ ตรงนี้ลงมานะพับลงมาก่อนนิดนึงนะ เนี่ยเห็นไหมมันจะมีตรงเนี้ยเป็นสลักใส่เข้าไปตรงด้านข้างของขานะครับ เนี่ยเราพับลงไปก่อนนิดนึงอย่าเพิ่งกดนะ พับลงไปก่อนเสร็จแล้วเราต้องมาจัดแขนก่อนนะครับ จัดแขนพับลงมาอย่างนี้หมุนลงมาอย่างนี้ หมุนลงมาอย่างนี้ครับให้ตาแม็กซิมอลอยู่ด้านล่างนะแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวด้านบนเนี่ยเห็นไหมมันจะมีรูตรงนี้ มันจะมาติดกับด้านบนตรงนี้ที่เป็น ตรงก้นหนูเนี่ยเห็นไหมมันจะ มีสลักอยู่ มันจะมาใส่กับช่วงแถวนี้นะครับ อ่ะเสร็จแล้วปุ๊บเราก็มาจัดตรงนี้จัดขาก่อนจัดขาให้มันเข้าล็อกตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ดันขึ้นมานี่เห็นไหมจะเข้าล็อกนี่ทั้งสองข้างนะ ดันขึ้นมาแล้วก็ต้องกดแขนลงมานิดนึงให้มัน ใกล้ๆกันให้มันเข้าล็อกกันอย่างนี้ เสร็จแล้วปุ๊บ ตรงขานะครับตรงนี้เราก็ดันออกมา หมุนขึ้นมาหมุนขึ้นมาอย่างนี้หมุนขึ้นมาอย่างนี้ แล้วเราปุ๊บเราก็ตรงนี้นะเราหักออกมาอย่างนี้อย่างนี้ครับ มันจะเป็นประมาณนี้นะ เป็นประมาณนี้แหละอีกข้างก็ทำเหมือนกันก่อนครับ หักออกมาอย่างนี้ก่อนแล้วก็เอาเท้าขึ้นมา เป็นประมาณนี้เนี่ยสุดแล้วก็หมุน หมุนนะหมุนขึ้นมาอย่างนี้เป็นอย่างนี้ ให้มันอยู่ในรูปนี้นะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่ทัน ขอทำให้ดูอีกทีหนึ่ง มันมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เราก็ หักออกมาอย่างนี้ก่อนหักออกมาหักตรงหน้าแข้งออกมานะครับ แล้วก็หมุน หมุนขึ้นมาแบบนี้ อย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็หักตรงส่วนหน้าแข้งออกมาอย่างนี้ อย่างนี้ก่อนแล้วเราก็ดันเข้าไป เป็นแบบนี้ แบบนี้ครับผมให้มันเข้าด้านอย่างนี้นะ แบบนี้อีกข้างหนึ่งทำให้ดูใหม่อีกทีหนึ่ง เผื่อจะงงกัน ตอนแรกผมก็งงนะตอนแปลงร่างเนี่ย ดันเข้ามาอย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็หักหน้าแข้งมาอย่างนี้ แล้วให้ติดอยู่อย่างนี้นี่ครับผม เสร็จแล้วเราก็พับตรงหางหนูลงมาก้นพับลงมา อย่างนี้นี่ มันจะมีเห็นไหมจะมีเดือยตรงนี้ มันจะลงมาตรงนี้พอดีครับมันจะใส่แต่ตรงช่องร่องนี้พอดี มาเสร็จปุ๊บนี่เห็นไหม เราก็จัดให้มันลงล็อกแบบนี้ นี่ครับนี่ ทั้งสองข้าง ลงไป แบบนี้ครับ ตรงมือเห็นไหมพอมันกดลงมาเนี่ยมันจะเนี่ย ตัวร่องข้างในไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะ เนี่ยลงตรงแขนพอดีเห็นไหมแล้วเรากดเข้าไป ให้มันแน่น นี่อย่างนี้ครับผม แล้วก็กดขาลงไปนี่ให้มันลงล็อกแบบนี้ พอมาลงล็อกเสร็จเนี้ย เราก็บิดเท้าครับ เนี่ยบิดเท้าลงมาให้มันตรง นี่แบบนี้ทั้งสองข้างนี่แบบนี้นะนี่ กลายเป็นร่าง Beast Mode ร่างหนูแล้วครับผม Rattrap แล้วก็ตรงอาวุธปืนนี่นะเห็นไหม มันจะมีตัวบากตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้ตรงร่องนี้ สามารถเอามาติดด้านข้างนี้นะครับที่เป็นรูตรงนี้ ติดตรงนี้ได้ นี่ ติดแบบนี้ได้นะครับมันติดได้สองด้านเลยนะนี่ด้านก็ถอดมาแล้วก็ ติดได้ แบบนี้เหมือนกันนะครับ นี่แต่ต้องใช้ แรงนิดนึงนะกดไปมันก็ขาหลุดเข้าไปก็ปรับเข้ามาใหม่นี่แบบนี้ครับ นี่เสร็จแล้วครับร่างหนู เอาละครับเรามาดู detail ร่างหนูของเจ้า Rattrap Beast Wars VS05 ตัวนี้กันดีกว่านะครับ ดูตัวนะครับสีจะเป็นออกสีเทาๆนะครับสีเทาๆสีออก แนวเทากากีหรือยังไงนะสีออกเทามันเทาแบบเทาออกติดน้ำตาลน้ำตาลนะตัวนี้นะครับตามตัวนี่เห็นไหมมีลายขนมาให้เนี่ยทำเป็น detail ขนมาให้นะครับตรงหางนี่แบบทำมาเป็นปล้องๆอย่างนี้นะแบบเฮ้ยเหมือนหนูเลยเนาะนะครับดูตรงตานี่เห็นไหมเต็มตามาให้ตาแบบดำแป๋วมาเลย มีตรงหนวด3เส้นมาให้มี จมูกทำแต้มสีมาให้โอ้มีฟันหนูมาให้ด้วยนี่ทำใส่ใจรายละเอียดน่าดูนะตัวนี้เนี่ยนะครับทำสีใหม่ที่แบบมาได้อย่างสวยนะ ตัวนี้ตรงมือนะครับตรงมือหนูนี่เห็นไหมนี่ นี่เป็นมือแบบทำสีเนื้อมาให้นะแต่ว่ารายละเอียดตรงนิ้วไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ นะ ผมแกะปืนออกกันแล้วตรงเท้านะครับ นี่เท้าตรงนี้ทำสีเนื้อมาให้แล้วก็มีด้านหน้าก็มีเล็บสีเทาๆมาให้3อันแต่ว่าข้างหลังไม่ทำสีมาให้นะเนี่ย มันเป็นรูปเล็บแต่มันไม่ทำสีมาให้ตรงนี้นะครับ นะเนี่ยรายละเอียดของร่างหนูนี่นะครับแล้วก็ตรงมือเนี่ยที่มันมาอยู่ตรงข้างหลังเนี่ย ผมมองว่าตำแหน่งมันถ้าเกิดมันพับมือได้มันจะโอเคกว่านี้ไหมนะแต่พอมันอยู่ตำแหน่งนี้รู้สึกว่า ช่างมันเถอะนะครับ เนี่ยตรงหูนี่เห็นไหมทำรายละเอียดมาให้ค่อนข้างดีเลยอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเป็นพวกไม่ชอบหนูนะร่างนี้อาจจะไม่ให้เหมาะสำหรับคุณเท่าไหร่นะแบบเพราะมันเหมือนหนูจริงๆมาก นะครับยิ่งถ้าเกิดว่า อยู่ในที่แสงสลัวๆผมอาจจะแบบมองเป็นหนูจริงๆได้เลยนะเนี่ยตัวนี้นะถ้าแฟนใครไม่ชอบหนูนะอย่าเอาไปแกล้งนะครับผมว่า ของสุดรักของคุณอาจจะอยู่ในถังขยะก็ได้นะครับโปรดระวังไว้ด้วยตัวนี้เพราะมันเหมือนจริงๆ เอาละครับเรามาดูข้อดีข้อเสียของเจ้า Rattrap ตัวนี้กันดีกว่านะครับอันดับแรกผมต้องขอชมการลงสีก่อนเลยนะครับของฝั่งทาคาระเนี่ยทำมาได้ค่อนข้างดีดีมากๆเลยนะครับเนี่ยตรงหัวเนี่ยใส่รายละเอียดน่าดูนะครับเนี่ยตรงเห็นไหมที่เป็นด้านบนเนี่ยใส่สีเงินเงินมาให้นะครับแล้วตรงตาเนี่ยตรงปากเนี่ยโดยเฉพาะตรงฟันเนี่ยฟันน้อยๆเนี่ยสองซี่เนี่ยมันยังทำมาให้เลยนะครับเนี่ยสุดยอดมากๆบอกเลยนะครับแล้วก็การทำสีตรงตามตัวเนี่ยเห็นไหมเนี่ยรายละเอียดมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยก็เป็นสีมาให้แยกสีมาให้แล้วเนี่ยตรงกลมๆตรงข้อศอกเนี่ยเห็นไหม ด้านข้างเนี่ยก็ทำสีเป็นทองแดงทองแดงมาให้นะเนี่ยเห็นไหมคนละสีกับเนื้อนะครับเนี่ย แล้วก็ตรงแขนเนี่ยที่เป็นตาแม็กซิมอลเนี่ยโอ้โห อันจิ๋วๆขนาดนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยสังเกตดูเนี่ยอันจิ๋วๆอย่างเงี้ยยังติดมาให้นะสุดยอดมากเลยนะครับผมโดยเฉพาะร่างหนูเนี่ยทำมาได้แบบเหมือนเกินไปจริงๆเหมือนจบจนแบบบางคนไม่ชอบหนูยังแบบรู้สึกขนลุกอะเอาจริงๆนะตอนร่างหนูนะจริงๆ นะครับเนี่ยทำสีต่างๆมาให้แบบตามตัวตามนี้ทำมาค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าเสียดายตรงนี้ไม่ยอมทำมาให้เนี่ยเสียดายตรงนี้จริงๆสองข้างขาหลังเนี่ยนะครับ แล้วก็จุดขยับต่างๆค่อนข้างแน่นนะครับแบบบางทีอ่ะแน่นแบบแน่นกำลังดีนะไม่ได้แน่นเกินไปด้วยแบบมันไม่หลวมแบบเวลายกแขนเวลายกเนี่ยเห็นไหมอะไรอย่างเงี้ยมันแบบค่อนข้างที่จะฟิตนะ รู้สึกว่าจะแก้ตรงความหลวมของจุดขยับต่างๆมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ข้อเสียตรงเนี้ย คือตรงข้อเท้าฝั่งข้างขวาเนี่ย มันเหมือนกับว่ามันจะค่อนข้างแน่นเกินไปนะเนี่ยบางทีถ้าเกิดองศามันไม่ได้เนี่ยมันจะดีดกลับเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม มันจะฝืนแล้วมันไม่อยู่แบบเนี้ย มันจะค่อนข้างจะดีดกลับนะเห็นไหมอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ยกมันต้องงักไปเลยอย่างเงี้ยถึงจะอยู่นะแต่ถ้าเกิดองศาตอนยืนอย่างเงี้ยบางที มันเด้งกลับแล้วทำให้ยืนไม่อยู่นะครับตัวเนี้ยข้อเสียเนี่ยบางทีเนี่ย ถ้าเกิดเราจัดองศาไม่ดีเงี้ยเนี่ยเห็นไหมมันจะล้ม มันจะหนักหลังด้วยแหละเพราะว่าตัวเนี้ยตรงหางตรงก้นมันนะพับอยู่ข้างหลังทั้งหมดเลยเห็นไหม balance ข้างหน้าเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมมันไปอยู่ข้างหลังหมด ตรงเนี้ยถึงแม้มันจะมีตัว เดือยข้างหลังเนี่ยตรงเท้าเนี่ยยื่นออกมาให้อย่างเงี้ยแต่บางทีเนี่ยอย่างที่บอกไปมันถ้าเกิดเราจัดท่าไม่ดีแล้วไอ้ตรงข้อเท้าตรงเนี้ยมันดีดขึ้นมาอยู่เนี่ยสังเกตดูนะเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันไม่อยู่เห็นไหม อย่างเงี้ย มันดีดกลับเห็นไหมแล้วมันทำให้ยืนไม่อยู่แล้วมันจะทำให้หงายหลังได้นะครับเนี่ยตัวเนี้ยอย่างเงี้ย จะหงายหลังได้เนี่ยข้อเสียอีกตัวหนึ่งของมันนะครับแต่โดยรวมผมว่าตัวเนี้ยสวยน่าเก็บครับถ้าเกิดใครเป็นแฟน Beast Wars ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ผมว่าสวยกว่าตัว Kingdom ถ้าเกิดใครไม่มี Kingdom แนะนำให้ตามหาเก็บครับแถมมาในกล่องคู่ อย่างเงี้ยมันครบเซตนะครับเอาละครับสุดท้ายแล้วใครมีความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้า Rattrap ตัวนี้ทิ้งคอมเมนต์ไว้เลยครับเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับสุดท้ายแล้วผมขอฝากคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe เป็นกำลังใจในการทำช่องให้ผมด้วยนะครับครั้งหน้ามาพบกันกับโทรซอนะครับคลิปผมไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย